ช่วงไม่ถึง3 นาทีของครึ่งเวลาหลังแล้วครับ บอลโยงตักโด่งเข้าไปครับ ขยายเปิดเข้ามาตรงกลางเอ้าแล้วคณากรลูกนี้ยิงโอ้โหเสียบใต้คานครับเป็น2-1ครับศรีสะเกษครับมาพลิกนำขอนแก่นในช่วงครึ่งหลังนี่เองครับ
โอ้โห ทีเด็ดจริงๆครับของศรีสะเกษ เอฟซีครับเป็นจังหวะที่บุกขึ้นมานะครับ หลังจากที่จังหวะที่กิติภาคเจ็บในบริเวณตรงนั้นแหละครับ และก็เป็นผู้เล่นคนนี้ฮะที่ยิงประตูได้นะครับเป็นทางด้านนรากรครับบอลขึ้นมาจากตำแหน่งของกิติภาคเมื่อสักครู่ครับ แล้วมันโล่งๆคนเดียวเลยครับซัดด้วยขวาไม่เหลือครับทางด้านนรากรคณาครับโอ้โหนี่คือเท้าไม่ถนัดนะครับแต่ว่าซัดเหินใต้เพดานตุงตะข่ายเลยครับ2-1แล้วครับนาทีที่88ครับศรีสะเกษ เอฟซีออกนำขอนแก่น เอฟซี 2-1ครับ
จะกลายเป็น super sub ให้กับศรีสะเกษหรือเปล่านะครับ โอ้โห นรากรคณาครับก็ได้รับการแสดงความดีใจจากบาโบ้นะครับ